ครับ
พร้อมนะครับสำหรับ keyword ฟื้นเศรษฐกิจ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับ การฟื้นเศรษฐกิจในสายตาของพรรคชาติพัฒนากล้านะครับเรามุ่งเน้นไปที่การลดค่าครองชีพนะครับซึ่งอันนี้สามารถทำได้เร็วทำได้ทันทีนะครับสิ่งที่เราจะทำอันแรกก็คือลดเรื่องพลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าน้ำมันนะฮะซึ่งเรามีปัญหา ค่าการกลั่นเรามีปัญหาค่าการตลาดแล้วเราสู้เรื่องนี้มาเป็นปีแล้วนะครับพรรคชาติพัฒนากล้าสู้ก่อนใครมาเป็นปีนะครับแล้ววันนี้ผมคิดว่าการปรับโครงสร้างพลังงานเป็นสิ่งที่ประเทศเราต้องทำนะฮะเรื่องที่2เราจะเข้าสู้กับเรื่องของการเข้าถึงเงินทุนนะครับผมคิดว่า SME เล็กๆนะฮะที่วันนี้ติดแบ็คลิสต์เป็นจำนวน 5-6 ล้านรายเนี่ยสามารถเข้าสู่ระบบ ธนาคารพาณิชย์ในการปล่อยสินเชื่อได้ถ้าหากเรามีการยกเลิกระบบเครดิตบูโรผ่านระบบ credit scoring ขึ้นมาแทนที่นะครับระบบนี้จะทำให้คนตัวเล็กๆเข้าถึงเงินทุนได้ง่ายขึ้นแบงก์ธนาคารพาณิชย์จะต้องแข่งกันในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ใช่แข่งกันแค่แจกปฏิทินแจกร่มเป็นของชำร่วยแต่เรื่องอัตราดอกเบี้ยไม่แข่งขันกันเลยเรื่องแบบเหล่านี้ครับเราจะสู้นะฮะเรื่องที่3ก็คือเราจะลดภาษีเงินได้ ของผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง 40,000 บาทอันนั้นไม่ต้องเสียภาษีเลยครับ นะครับหรือคนที่มีรายได้มากกว่า 40,000 บาทก็ได้ลดไปด้วยเพราะว่าบันไดขั้นแรกของการคิดภาษีคือ 40,000 บาทอันนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการกระตุ้นกำลังซื้อขึ้นมาในตลาดนะฮะในประเทศขึ้นมาทันทีแล้วผมเชื่อว่ามันดีกว่าที่เราจะไปขึ้นค่าแรงเพราะการลดภาษีเหล่านี้สามารถทำได้ทันทีนะครับเราสามารถจะผ่านขั้นตอนการแก้กฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยได้ไม่ใช้เวลาไม่นานนักเรื่องเหล่านี้ครับคือการฟื้นเศรษฐกิจ อื่นๆเนี่ยมันอยู่ในมาตรการหารายได้เข้าประเทศพรรคชาติพัฒนากล้าเน้นในเรื่องของการหารายได้เข้าประเทศมากกว่าผลาญงบประมาณครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับชาติพัฒนากล้านะครับ